อันดับแรกก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านหรือยูทูบเบอร์ที่รักในการทดลองสุภูสุคนด้วยนะครับผมดูนี่สิครับว้าวโอ้ดูท้องฟ้าสิครับน้องๆโอ้ฟ้ามันครึ้มมากเลยนะวันนี้โอเคก็วันหยุดสุดหรรษานะฮะวันนี้จะมาทำการระเบิดลูกประทัดอีกแล้วดูนี่สิครับผมเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูนะว่าในมันมีอะไรนะครับโอ้ดูนี่สิครับพี่ซื้อมาเป็นถุงใหญ่เลยนะน้องๆโอ้นี่พี่จะมาจุด RPG นะน้องๆนี่มันคือประทัด RPG นะฮะ นี่เห็นไหมครับผมวันนี้สีมาจุดในฮูนะฮะน้องๆก็ไม่รู้ว่าจะเจอรูอะไรมั่งนะอยู่ในทุ่งนานะน้องๆดูนี่สิครับ เราก็สิไปย่างหากันก่อนนะ โอ้นั่นเจอแล้วโอ้น้องๆมันคือรูอะไรครับผม โอ้ มันน่าจะเป็นฮูอะไรไม่รู้นะ โอเควันนี้ก็เจอรูปริศนาอีกแล้วนะครับมันอยู่ ตรงอันนี้นะ ในทุ่งนานะน้องๆดูนะสิครับ โอ้ ไอคิดว่ามันน่าจะเป็น ฮูอะไรดีล่ะเราจะมาตั้งชื่อให้มันนะ เอาเป็นฮูเอียงดีฮูกระปูก็ทำไปแล้วนะน้องๆโอเคไอ้ก็คิดชื่อมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวไอ้สิตั้งชื่อให้มันเป็นฮูปลดไฟฟ้านะครับน้องๆโอ้โหโอ้ความคิดดีครับผม โอเค ตั้งชื่อจนแบบไม่มีชื่อจะตั้งชื่อคลิปแล้วนะน้องๆก็ต้องขออภัยด้วยนะไอ้จะตั้งชื่อให้มันเป็นฮูปลดกันแล้วกันนะปลดไฟฟ้า <laughs> โอเคขอแง่จักหน่อยนะน้องๆใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้พี่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะน้องๆวันนี้เราจะเล่น RPG นะน้องๆเราจะจุดใส่ฮูปลาไหลไฟฟ้า บอแมนมันคือฮูปลาหลดนั่นเองอายติดปากจักหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะ เห็นไหมครับโอ้มืออ้ายเปื้อนมากเลยนะโอ้ดูนะสิรูมันใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวเราจะทำการจุดใส่ฮูปลาหลดนะน้องๆจะดูซิว่าข้างในมันสิมีฮูปลาหลดอีหลีบ่ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเรื่อยๆนะครับผมอย่าเพิ่งเบื่ออ้ายนะ อ้ายก็เป็นคนจังซี่ล่ะขั้นใครมักอ้ายก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะฮะที่เข้ามาเบิ่งอ้ายทุกวันทุกมือทุกคลิปทุกเวลาเลยนะเพราะอ้ายได้ทำคลิปลงทุกวันเลยนะน้องๆก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านจริงๆนะฮะถ้าไม่มีท่านผู้ชมเนี่ยอ้ายก็ไม่มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้เบิ่งนะครับผมโอเคไม่รอช้าเดี๋ยวพี่จะพาไปจุด RPG ลูกนี้ยัดเข้าไปในฮูประหลดไฟฟ้าของอ้ายเลยนะดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมมันสีรุนแรงแค่ไหนนะเดี๋ยวอ้ายจะเอาหัวมันเข้าไปข้างในนะน้องๆโอเคขอตั้งไว้ประมาณนี้นะ โอ้ได้ทีแล้วนะน้องๆเราก็จะใช้ไฟแช็กดุดจุดไอ้ดึกดำบรรพ์อ้ายจุดแล้วก็สีแลนเลยนะน้องๆหนีก่อนแล้ว ว้าวโอ้ดูนั่นสิครับผมโอ้ยมันระเบิดข้างนอกนะน้องๆมันไม่มุดเข้าไปในรูนะ โอเคเดี๋ยวพี่พาไปดูใน slow motion กันอีกสักหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูเศษซากของมันนะว่าด้านในมันเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปชมภาพช้ากันเลยครับผมไปดูกันเลย โว้ โอเคครับผมหลังจากที่เราได้ดู slow motion ไปแล้วนะฮะโอ้โหมันเป็นสิ่งที่ ปลดไฟฟ้าของพี่มันดวงดีมากเลยนะมันไม่ระเบิดในหูมันนะน้องๆโอเคมันถึงว่ามันยังไม่ถึงคาดมันนะโอเค ในเมื่อเราทำอะไรในหูมันไม่ได้เราก็จะไม่ทำอะไรมันนะครับน้องๆเราก็จะปล่อยมันให้อยู่ในตามธรรมชาตินะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมสิพาน้องๆไปเบิ่งข้างในรูกันชัดๆนะว่าท่านในเวลามันระเบิดเข้าไปแล้วมันสิมีอะไรอยู่ด้านในหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปส่องหูมันใกล้ๆกันเลยครับผม โอ้ดูนี่สิครับโอ้ สิ่งที่เราทดลองเข้าไปนะดูนั่นสิ มันเป็นควันขาวๆนะครับน้องๆ เห็นไหมเอาแย่ได้นิดๆหน่อยๆนะโอ้ดูนั่นสิครับโอ้ควันมันยังอยู่ในหูนะ หากใครชอบคลิปนี้พี่ก็ขอกำลังใจสักคนละ1ไลค์1แชร์หรือ ติดตามคนละ1ปุ่มนะฮะโอเคจบคลิปนี้แล้วพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย